สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าพิมประภาแสงไผ่แก้ว หรือเรียกสั้นๆว่าส้มก็ได้นะคะ แล้วก็ปัจจุบันสมรสแล้วค่ะ กับคุณนฤดมแสงไผ่แก้ว หรือว่าคุณโกนะคะ มีลูกสาวแล้วหนึ่งคนนะคะ ก็คือน้องไข่มุกค่ะ ในช่วงวัยเด็ก ข้าพเจ้ามีโอกาสได้เรียนโรงเรียนประจำหญิงล้วน ซึ่งเป็นโรงเรียนคริสเตียน แล้วก็ได้รู้เรื่องราวมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่พระเยซูได้ทรงทำแล้วก็ประทับใจรู้สึกว่าได้ถูกปลูกฝังสิ่งที่ดีงามมากมายในชีวิตค่ะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องรู้จักพระเจ้าส่วนตัวในช่วงเวลานั้น และในช่วงที่ม.ปลายก็มีความโตขึ้นในความเป็นผู้ใหญ่ในความคิดขึ้นมาอีกระดับหนึ่งก็คือว่าเรามีความมั่นใจในความสามารถของเราเอง เราเป็นคนที่รักการเรียน เราเอาจริงเอาจังในการใส่ใจหาความรู้เพื่อเราจะประสบความสำเร็จในอนาคต คุณพ่อคุณแม่รักเรามาก แล้วก็อยากปรารถนาให้เราได้ในสิ่งที่ดีที่สุด อยู่ในบริบทแวดล้อมที่ดีที่สุด ก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนที่ได้รับการรับอย่างเดียว ได้รับการรับการดูแลความรักความห่วงใย การจัดสรรสิ่งดี มองไปถึงสิ่งที่เราจะเป็นในอนาคต แต่เราก็ขาดไปอีกมุมมองหนึ่งก็คือเราไม่ได้คิดถึงผู้อื่น ว่าเมื่อเรารับแล้วเราจะสามารถแบ่งปันผู้อื่นได้อย่างไร พอได้กลับมาคริสตจักรอีกครั้งหนึ่งรู้สึกพระเจ้าทำงานในใจลึกๆว่าเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตของเราบางอย่าง ความคิดของเราเมื่อเราได้ฟังคำเทศนาในวันนั้น มีข้อความหนึ่งที่กินใจขึ้นมาในชีวิตค่ะว่าเป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร เราเกิดมาเพื่อสิ่งใด เลยทำให้ปรารถนาอยากจะดีขึ้นมากกว่านี้ค่ะ อยากจะส่งต่อความรักไปสู่คนที่เรารักได้มากขึ้น เป็นสาเหตุที่เปิดใจอยากรู้จักพระเจ้า เพราะอยากจะดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมายมากขึ้น จากการที่ได้รู้จักพระเจ้าแล้วค่านิยมหรือความคิดแต่เดิมนั้นได้รับการเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะ จากคนที่อยากจะประสบความสำเร็จเพื่อตัวเองเท่านั้น พระวจนะคำของพระเจ้าได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิต ก็คือข้าพเจ้าสามารถเข้าใจความอ่อนแอของผู้อื่นได้ สามารถอยากจะ มีส่วนในการที่อยากจะเป็นผู้ให้มากขึ้นค่ะอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ได้เข้าใจถึงคนที่เขามีความอ่อนแอในบางเรื่องซึ่งแต่ก่อนข้าพเจ้าก็จะไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องเข้าใจผู้อื่นต้องให้ผู้อื่นต้องยอมเสียสละหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างยอมเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง พอได้ทำได้เริ่มทำตามที่เราได้เรียนรู้มาเนี่ยรู้สึกเลยว่ามันมีสันติสุขค่ะการที่เราได้ก้าวออกมาจากสิ่งเดิมๆที่เราเคยมีความคิดและค่านิยมคือ เราอยู่เพื่อตัวเองเท่านั้นเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนก็ดีแล้วแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าที่เป็นพระคุณของพระเจ้าที่มากไปกว่านั้นพระเจ้าให้เราได้ มีความคิดที่อยากจะทำ สิ่งอื่นที่มันมากขึ้นกว่านี้คือเราอยากจะเป็นผู้ให้แก่คนอื่นมากขึ้นอยากจะนำความรักของพระเจ้าไปสู่คนอื่นมากขึ้นเมื่อเราได้ทำแล้วก็รู้สึกได้ว่าเราได้รับสันติสุขกลับมาค่ะ ข้าพเจ้าได้มีโอกาสดูแลคนมากขึ้นแล้วก็ได้มีโอกาสใช้เวลากับคนมากขึ้นผ่านทางการไปเยี่ยมเยียนการโทรหาส่วนตัวการมีกลุ่มที่รักและผูกพันกันและกันมากขึ้นในทุกๆเช้าเราจะมีโอกาส วิดีโอคอลหากันนะคะในการแชร์ชีวิตของเราหลายๆคนกล้าที่จะเข้ามาขอคำแนะนำการปรึกษาและสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เราได้ทำนะข้าพเจ้าเมื่อเมื่อมองมารู้สึกว่า ตัวเราเองกลับเป็นผู้ที่ได้รับพระพร รู้สึกเลยว่าเป็นความชื่นชมยินดีเป็นสันติสุขที่มาจากภายในจริงๆซึ่ง มัน บอกไม่ถูกนะคะมันเป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าได้รับมากกว่าสิ่งที่ข้าพเจ้าคาดหวังเสียอีกเป็นมากกว่าโปรไฟล์หรือความสำเร็จซึ่งมันไม่ได้มาจากความสามารถของข้าพเจ้าเองแต่ว่ามาจากพระคุณของพระเจ้าอย่างแท้จริง ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระพรในการที่พระองค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงทัศนคติค่านิยมในความคิดของข้าพเจ้า ทำให้รู้เลยว่า เราได้รับพระพรมากกว่าที่เราคาดคิดเมื่อเราอยู่เพื่อคนอื่นมากขึ้นเมื่อเราอยากจะทำสิ่งดีเพื่อคนอื่นมากขึ้นซึ่งเป็นเรื่องที่ พระเจ้าสามารถใช้คนเล็กน้อยอย่างข้าพเจ้าได้ ในพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบ ข้อ สามสิบห้า ข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้ท่านแล้วในทุกเรื่องเพื่อให้เห็นว่าโดยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้เราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อยและระลึกถึงพระวจนะของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ อยากจะมีส่วนร่วมในการหนุนใจผู้ที่เชื่อและติดตามพระเจ้าอยู่แล้วนะคะหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พี่น้องสามารถเป็นพระพรต่อผู้อื่นได้ เมื่อเราได้ทำสิ่งนั้นเชื่อว่าสันติสุขเกินความคาดคิดพี่น้องจะได้รับสิ่งนั้นตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ค่ะ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รู้จักพระเจ้าเป็นการส่วนตัว ข้าพเจ้าปรารถนาท้าทายให้ท่านลองเปิดใจ ต้อนรับพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าส่วนตัวในชีวิต และท่านจะได้พบกับสันติสุขที่ท่านไม่เคยพบมาก่อน คำตอบหลายคำตอบที่ท่านกำลังแสวงหาอยู่ เชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นคำตอบในชีวิตของท่านค่ะ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะคะ สวัสดีค่ะ